สวัสดีเพื่อนๆชาว DIY ทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่อง TSDIY ครับวันนี้เอาสูตรตู้ออเดอร์6 18 นิ้วไม้20 มิลนะครับเพื่อนๆขอกันเข้ามาว่า พี่ยังไม่มีตู้ออเดอร์6 18 นิ้วเลยนะครับอันนี้ก็เอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ดูหน้าตานะครับ รอนะครับ18 นิ้วเนี่ยรอนะครับ มาดู ขนาดด้านนอกก่อนนะครับ52 เช่นเคยนะครับ ตู้ที่เป็นตู้18 นิ้วเนี่ย ความกว้างเนี่ยผมจะให้อยู่ที่52ไม่รวมไม้ด้านข้างนะครับ ผมจะให้ค่านี้ไว้เป็นค่ากลางๆตลอดสำหรับตู้ สำหรับตู้แนวตั้งแบบนี้นะครับสำหรับขนาด18 นิ้วนะครับความลึกนะครับ79 เซนนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่76 เซนนะครับ เราไปดูข้างในดีกว่านะครับ นะครับ ที่เพื่อนเห็นด้านหน้าเนี่ยมันมีไม้ซ้อนกันหลายๆแผ่นเนี่ย เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดู จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องทำเยอะเหมือนผมก็ได้นะครับ อย่างที่ผมซูมให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะตัด ตรงนี้มา3 เซนนะครับ เห็นไหมครับผมตัดมา3 เซนนะครับ ตรงนี้ก็3 เซนนะครับ เนี่ยครับ ดูด้านล่างก็ได้ครับ แผ่นหน้าเนี่ย3 เซนนะครับ วางเป็นแนวตั้งนะครับแผ่นนี้2 เซนวางเป็นแนวนอนนะครับเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเวลาเราปิดหน้าตู้เข้าไปเนี่ยครับ มันจะได้มีพื้นที่เหลือเยอะเวลาเรายิงน็อตนะครับ ถ้ามันเหลือสัก 20 มิลนะครับปกติเราใช้ไม้ 20 มิลถ้ามันเหลือ 20 มิลเราก็จะได้ยิงน็อตตรงขอบตรงนี้มันจะขอบเกินไปนะครับใครที่ใช้ ไม้ particle เนี่ยจะเข้าใจเวลายิงด้านขอบไม้หน่อยไม้มันก็จะแตกนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยทำเป็นขนาด 3 เซนมาเลยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่งบประหยัดนะครับก็ใช้ไม้ 20 มิลก็วางแนบเข้าไปเลยไม่ต้องทำ2ชั้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะตัวนี้ก็ทำไมถึงทำรองขึ้นมาอย่างนี้ แผ่นรองขึ้นมาอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาที่เรายิงตะแกรงใช่ไหมครับ มันก็จะแนบกับตัวนี้แทนที่มันจะไปแนบกับฝาตัวนี้เลยนะครับตะแกรงหน้าก็มันก็จะมาแนบกับตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็มา เจอกับส่วนนี้ด้วยมันก็จะยิงได้แนบชิดแนบสนิท ไม่มีเสียงถากตามมานะครับ มาดูขนาด ฝาหน้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูข้างในนะครับ รูพอร์ตด้านหน้าเนี่ยผมให้อยู่ที่ 16 เซนนะครับความสูงของ pot อยู่ที่ 40 เซนนะครับ แผ่นตัวนี้ เราก็ตัดมาเลยนะครับตัดตามรูปมาเพื่อให้ดูง่ายๆผมจะวัดให้ดูเลยนะครับ20 เซนนะครับเราก็ตัดมา 20 เซนนะครับก็มายิงใส่นะครับ ความลึกของ pot มีผลนะครับ มีผลตัวนี้ให้ที่ 12 เซนใครที่อยากได้เสียงที่มันแข็งขึ้นก็ลดจำนวน pot เหลือสัก 10 เซนก็ได้นะครับใครที่ชอบเสียง แบบที่ผมให้ไปก็เอาตามนี้เลยนะครับ ความสูงก็ตัด 40 นะครับ ทีนี้ตัด 12 แล้วมาวางประกบกันมันก็จะได้ช่อง pot แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกก็คือเราตัด 3 เซนนะครับ ให้ยิงน็อตง่ายนะครับเราก็ใช้น็อตสัก ยาวหน่อยนะครับ ตัวนี้มันก็จะ 40 มิลนะครับเราก็หาน็อตสัก 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งนี้ก็ยิงทะลุได้นะครับ โอเคครับสำหรับฝาหน้าก็จะ เดี๋ยวลืมดึงความสูงให้ดูนะครับฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ความสูงของฝาหน้านะครับ 54 เซนนะครับความกว้างก็ 52 นะครับตอนที่เคยวัดตอนแรกให้ดูนะครับความสูง 54 นะครับ ไปดูข้างในต่อนะครับ ระยะห่างนะครับจาก ฝาหน้าจนถึงแผ่นดอกนะครับให้ที่ 28 เซนนะครับ แล้วก็ระยะห่างจาก ด้านหลังดอกมาถึง หลังตู้นะครับ 42 เซนนะครับ มุมเนี่ยเป็นมุม 45 องศา ตัดที่ 12 เซนนะครับแล้วก็ตัด 15 องศานะครับทั้งบนและล่างนะครับ ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับ ว่ากันเนาะนะครับ พอร์ตด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ กว้างที่ 20 นะครับตรงนี้ ตัด12เหมือนกันครับ แผ่นตัวนี้ก็มีผลนะครับยกสูงยกต่ำมีผลนะครับ ถ้ายกสูงขึ้นอีกความถี่ก็จะต่ำแต่ ผมไม่แนะนำนะครับเผื่อดอกลำโพงใครตูดยาวๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะติดดอกนะครับแต่ผมให้มาที่12เซนนะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับ ห่างจาก ที่กั้น pot ด้านหลังนะครับที่22เซนนะครับ สุดตรงนี้เลยนะครับไม่ใช่ มาแตะตรงนี้นะครับสุดขอบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มาถึงฝาหน้านะครับ28เซนนะครับตอนที่วัดให้ดูข้างบนนะครับ pot ด้านล่างล่ะด้านล่างเท่าไหร่นะครับด้านล่าง อยู่ที่ ดึงใหม่นะครับ ด้านล่างอยู่ที่16นะครับทำไม pot ด้านล่างแคบจัง เพื่อนๆได้เคยได้ฟัง character ของ Audio 6ไหมครับ เสียงมันจะไม่กระแทกเลยทีเดียวใช่ไหมครับ มันจะออกนุ่มๆหน่อยนะครับ นุ่มเพราะอะไรเพราะ pot มันเล็กลงนั่นเองนะครับ อย่างทฤษฎีที่เขาบอกว่า pot เล็กความถี่ก็ยิ่งต่ำนะครับ pot ใหญ่ความถี่ก็ยิ่งสูงนะครับก็ตามทฤษฎีเลยนะครับ ออเดอร์6มันจะมี character ประมาณนั้นนะครับคนที่เขาเอาไปฟัง ร้องคาราโอเกะที่บ้านเขาก็จะเน้นออเดอร์6นะครับคนที่ออกงานกลางแจ้งก็จะเน้น VB Turbo แผ่นดินไหว พวกตู้อะไรต่างๆนานา W ประมาณนี้นะครับเขาจะเน้นตู้ไปแบบนั้นใครที่ร้องคาราโอเกะที่บ้านแต่ก็สามารถรับงานได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็น character ของตู้ที่มีเสียงนิ่มขึ้นนะครับ ครับ วัดด้านหลังดีกว่านะครับความสูงด้านหลังนะครับ72เซนนะครับความกว้างก็52อย่างที่บอกนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจหรือผมอธิบายไม่ครบตรงไหนก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แนะนำด้วยนะครับ หรือ inbox เข้าไปทางเพจนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยติดตามทางเพจเราด้วยนะครับ ทางเพจเนี่ยจะมีภาพประกอบให้นะครับแต่ละสูตรแต่ละสูตรแล้วก็เอามาดูประกอบตามคลิปนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจง่ายเพราะว่าบางส่วนผมก็ไม่อธิบายไปในรูปภาพเพราะว่ารูปภาพมันพูดไม่ได้นะครับก็มาดูในคลิปเอานะครับ ผมคิดว่าน่าจะพูดหมดแล้วนะครับสำหรับออเดอร์6นะครับ ใครที่สนใจอยากทำออเดอร์6นะครับก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำได้นะครับ หน้าหล่อนะครับถ้าใส่ตะแกรงฟิลเตอร์เข้าไปเนี่ย มันก็ยิ่งหล่อกว่าเดิมนะครับมองไม่ออกว่าเป็นออเดอร์6นะครับ โอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปใหม่ๆหรือนำสูตรตู้ลำโพงใหม่ๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กันครับขอบคุณครับ